ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมารับชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงปู่อิ่มนะครับ วัดทุ่งนาใหม่นะครับ ชื่อรุ่นรวยสำเร็จนะครับ เป็นงานจัดสร้างของพี่เอกเมืองเหนือนะครับ ครับ กล่องจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราชมเหรียญแรกกันครับ นี่ครับ ลักษณะเหรียญนะครับ องค์นี้นะครับจะเป็นเนื้อเงินนะครับ หน้ากากทองคำนะครับ ทองคำแท้นะครับ หลังจะเป็นพระพิฆเนศนะครับ นี่ครับ เป็นหนึ่งรุ่นนะครับ ที่สวยงามนะครับ ครับ เลขโค้ด 34 นะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ ครับ อีกองค์หนึ่งก็จะเป็นนวะครับ เนื้อนวะ เพ้นท์เสมือนจริงนะครับ ฝังพลอยนพเก้าครับ ฝังพลอยนพเก้ารอบเลยครับเนี่ย ครับ ความสวยงามนะครับ เลี่ยมนะ อันนี้เลี่ยมมา อยู่หมายเลข 120 นะครับ นี่ครับ เป็นรายการเพ้นท์เสมือนจริงนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ เป็นเนื้อกะไหล่เงินนะครับ ลงยาฟีนิกซ์นะครับ ลงยาไล่เสียดสีนะครับ เป็นเนื้อกะไหล่เงินนะครับ ฝังพลอยนพเก้ารอบนะครับ ฝังเพชรสี่เซตที่สังฆาฏินะครับ องค์นี้ครับ ด้านหลังเป็นพระพิฆเนศเหมือนเดิมนะครับ ลงยานะครับ เลขโค้ด 103 ครับ องค์นี้ครับ เนื้อกะไหล่เงินครับ สวยครับ สวย รุ่นนี้นะครับ องค์ต่อไปครับก็เป็นกะไหล่เงินเหมือนกันนะครับ แต่องค์นี้จะฝังเพชรที่สังฆาฏินะครับ เต็มนะครับ เต็มสังฆาฏินะครับ ฝังเพชรที่สังฆาฏิเต็มนะครับ ฝังพลอยนพเก้ารอบครับ เหมือนองค์เมื่อกี้ครับ ฝังเพชรที่สังฆาฏินะครับ สวยงามไหมครับ ตรงนี้ หลังลงยาพระพิฆเนศเหมือนกันครับ เลขโค้ด 9 ครับ เลข 9 ครับ ตรงนี้นะครับ รวยสำเร็จครับ รุ่นนี้ครับ ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับวันนี้ครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ